สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเจมส์ลาลีกาเรามาเจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วงลาลีกาอัปเดตนะครับ วันนี้จะชวนคุณผู้ชมคุยประเด็นของเชาเฟลิกซ์นะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานี่โอ้โหครับ ฟอร์มเทพอีกแล้วครับ สอง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์เรียกได้ว่ากลายเป็นที่รักของแฟนๆบาร์เซโลนาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ในเกมกับเรอัลเบติสก็ประเดิมยิงประตูต่อหน้าแฟนบอลได้ที่โอลิมปิกเดมอนจูอิกนะครับสามนัดนะครับ เล่นแบบไม่เต็มเกมดีนะครับ ทั้งหมด สาม ประตู หนึ่ง แอสซิสต์นี่คือสถิติที่ต้องบอกว่าไม่รักไม่ได้แล้ว นั่นทำให้มีการเริ่มที่จะถามกันแล้วครับว่ามีคำถามเกิดขึ้นว่า ถ้าจะซื้อขาดเนี่ยมันจะสักประมาณเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเฟลิกซ์นั้นมาอยู่กับบาร์เซโลนาในสัญญายืมตัวนะครับ ระยะเวลา หนึ่ง ปีกับแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ก่อนมาเนี่ยก็ต้องยอมขยายสัญญากับทีมตราหมีไปอีกนะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า บาร์ซ่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับ ถ้าท้ายสุดแล้วจบฤดูกาลจะซื้อขาดเชาเฟลิกซ์นะครับ ดูจากราคากลางนะครับใน Transfer Market แล้วเนี่ยคาดกันว่าเฟลิกซ์จะมีค่าตัวอยู่ราวๆ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านยูโรในวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับ ซึ่งเป็นไปได้ครับที่แอตเลติโกมาดริดจะเรียกอย่างต่ำๆในราคานี้นะครับ ซึ่งบาร์เซโลนาเองถ้าจะซื้อขาดจริงๆ ก็ต้องเรียกได้ว่าวางแผนให้ดีครับ เพราะอะไรครับ เพราะจากการประกาศนะครับ เพดานค่าเหนื่อยล่าสุดเนี่ยของพวกเขานะครับ มันลดฮวบลงมาเลยนะครับ เหลือเพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านยูโรเท่านั้นเอง อันนี้เป็นปัญหา แล้วที่ต้องไม่ลืมก็คือ มกราคมนี้ครับ บิตอร์โรเก้จะมาอยู่กับทีมในช่วงตลาดเปิดรอบสองอีก เรื่องของแก็ปเพดานค่าเหนื่อยก็จะลดลงอีกนะครับ ซึ่งโอเคครับ ในปีนี้เฟลิกซ์รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สี่แสน ยูโร แต่เมื่อฤดูกาลต่อไปเนี่ยนะครับ มันจะไม่สามารถมันเป็นแบบนี้ได้อีกแล้ว ดังนั้นแล้วครับ บาร์เซโลนาต้องเตรียมวางแผนดีๆนะครับ เพื่อที่จะหา space นะครับของเพดานค่าเหนื่อย เรื่องของเม็ดเงินในการที่จะซื้อขาดจากแอตเลติโกมาดริดนะครับ ซึ่งเชื่อเลยครับ ยิ่งฟอร์มดีเท่าไหร่แอตเลติโกยิ่งโก่งค่าตัวมากขึ้นเท่านั้น ใครค้าขายกับแอตเลติโกเนี่ยจะรู้ดี บาร์ซ่าเองรู้ดีอยู่แล้วครับ ในการทำธุรกิจกับทีมตราหมีเนี่ยปะทะกันมาหลายต่อหลายครั้ง เรียกได้ว่าเหลี่ยมคูนั้นแพรวๆทีเดียว ดังนั้นแล้วครับไม่ง่ายนะครับ แต่ถ้าวางแผนแต่เนิ่นๆบริหารจัดการให้ดี ก็มีโอกาสที่บาร์ซ่าจะเซ็นชอเฟลิกขาดในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ แต่ไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหกสิบ ล้านยูโรแน่ๆครับ